<laughs> สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พามาดูทีมงาน10ล้อดั้มครับผม อยู่กับรถแม็คโคร Kobelco SK 200 รุ่น 8 Super ครับ พี่หลงฟูโซ่ครับเสี่ยแม็กครับผม เสร็จจากงานอ้อยก็มาวิ่งดินครับท่านผู้ชม ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็พามาดูจานเตี๋ยวครับ ทีมงานเสียทุนครับท่านผู้ชม โอ้บ่อนี้ก็ ขุดไปเยอะแล้วครับผม เป็นงานลอกนาครับ แหมวันนี้ก็มีรถ10ล้อวิ่ง 2-3 คันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็6ล้อด้วยครับ โอ้ซีนกระบอกจานเตี๋ยวนี่รั่วแรงเลยครับผม หลังจากที่กลับมาจากงานขุดสระหลวงนะครับ โอ้ตักเป็นหินลูกรังครับท่านผู้ชม เต็มเรียบร้อยครับเสี่ยแม็ก โอ้ แหมมีเสียงหอนด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ควันไม่ดำจำกันไม่ได้ครับ <laughs> เสี่ยแม็ก อ้าว โอ้มีรถปานายมาด้วยครับ เอ๊ปานายนี่วิ่งลงไหนเนาะนี่ บ่อนี้ก็ บ่อใหญ่ครับท่านผู้ชมเอ๊ะปานายทักทายด้วยแต่รมครับ <laughs> อาจจะมีเสียงลมเข้ากล้องครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าอยู่ที่ โล่งแจ้งครับ บ่อนี้นี่ไม่มีต้นไม้เลยนะครับ ลมก็เลยอาจจะแรงนิดนึงนะครับ มาแล้วครับเจ้าฮิโน่หัวลิงครับ145แรงม้าครับท่านผู้ชม คันนี้นี่ผมเป็นคนหาให้นะครับ ได้อยู่จังหวัดบึงกาฬครับท่านผู้ชม ในราคา 130,000 บาทนะครับคันนี้ครับ เป็นฮีโน่ KM นะครับหัวลิง เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับ EH 100ครับผม โอ้ปานายนี่วิ่งงานหน้าดินครับท่านผู้ชม โอ้ไม่เจอกันนานเลยครับ โอ้ดูฝุ่นครับผม ปิดกระจกไม่ได้ด้วยนี่ ฝุ่นกระจายเลยครับ ตักกับรถใหญ่ๆนี่ แป๊บเดียวเต็มครับท่านผู้ชม แต่ว่า SK 200 รุ่น 8 Super ตัวแรกนี่ปุ้งกีไม่ใหญ่เท่ากับ ตัว Super XM หรือ Super X นะครับ ปุ้งกีตัว Super นี่จะเล็กกว่านะครับ จะเล็กกว่าตัว Super X Super X XM นะครับ แต่ว่าก็แป๊บเดียวครับผมในงานขุดดินแบบนี้ครับ โอ้ฝุ่นตลบเลยครับท่านผู้ชม กองอากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เป่าทุกวันแน่นอนครับผม โอ้หน้าดินบ่อจานเตียวนี่สวยมากนะครับท่านผู้ชม หน้าดินนี่เยอะด้วยนะครับ นี่ที่กองไว้ครับผมมีแต่หน้าดินทั้งนั้นครับผม ไปใส่ บ้านเดียม เด็กเขียวแล้วมั้งนี่ แล่นขั้นเดียววะ อ่ะไปแล้วครับผมปลาใน โอ้จานเตียวนี่ก็ใส่ให้เยอะนะ หลังเต่าเต็มพูนๆเลยครับผม อ่ะโอ้จานเตียววันนี้ผมไม่ได้มี M100 มาให้นะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวจะติดไม้ติดมือมาฝากครับผม ระหว่างรอรถดั้มครับท่านผู้ชม ก็เกลี่ยดินเล่นครับ <laughs> โอ้ ไม่ใช่ซีลกระบอกรั่วนะครับเป็นสายไฮดรอลิกตัวบนครับผม แตกนะครับ จานเตียวก็เลยยังไม่ได้ล้างนะครับผม ยังมีคราบไฮดรอลิก นะครับแล้วก็ฝุ่นนะครับฝุ่นก็ไปจับครับผม ทำให้ ดูไม่สะอาดตาครับผม ดำๆครับ โอ้มีทั้งก้อนแม่ลังแล้วก็ลูกลังครับผม แต่ว่าก้อนแม่ลังนี่เยอะมากครับ หน้าดินก็หนานะครับท่านผู้ชมบ่อนี้นะครับ หน้าดินนี่หนามากครับท่านผู้ชม เป็นดินทรายสวยๆเลยนะครับ หน้าดินเป็นดินทรายครับ เดี๋ยวรอรถดั้มครับท่านผู้ชม จะถ่ายให้ดูนะครับ ได้ยินข่าวว่ามี หัวยาวมาวิ่งด้วยครับ จานเตียวบอกมานะครับวันนี้ เดี๋ยวรอชมกันครับ เอามาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ผมนึกว่ารถใครครับ รถตาสีครับผม แหม่ เก่าแต่เก่านะครับนี่รุ่นนี้ครับ เกิดมาผมก็เห็นเลยนะครับรถดั้มรุ่นนี้นะครับผม อ้าวเลี้ยวผิดครับ <laughs> ถอยใหม่ครับท่านผู้ชม อ้าวถอยมาแล้วครับ คันนี้นี่มีสโลกลางนะครับผม พวงมาลัย power ครับ เที่ยวนี้ก็เป็นงานลูกลังครับท่านผู้ชม โอ้จานเตียวนี่ ได้ตักขายทั้งดินทั้งลูกลังเลยนะครับ โอ้งัดเจอก้อนแม่ลังแล้วครับ โอ้ยจานเตียวนี่มาลงบ่อนี้นี่สายไฮดรอลิกแตกไปหลายเส้นแล้วนะครับ บอกว่าเจอก้อนแม่ลังเยอะเกินครับ โอ้ ขุดที่ไว้ฝังแล้วครับท่านผู้ชม หลุมพรางรถเกี่ยวดีๆนี่เองครับ <laughs> โอ้ ถ้าไม่ขุดฝังก็ไม่ได้ครับผม ถ้ามีงานถมสระนี่ จานเตียวบอกว่าสบายนะครับถ้ามีงานถมสระนะครับ ตักขึ้นรถ10 ล้อไปเทเลยนะครับ โอเคครับเต็มเรียบร้อยครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม อุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผมโอ้ ออกตัวควันดำเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ